ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto ช่องของคุณสำหรับรีวิวที่ละเอียดและน่าตื่นเต้นที่สุดเกี่ยวกับรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และตอนนี้รวมถึงอากาศยานประสิทธิภาพสูงด้วย เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกแบบเจาะลึก อัปเดตแบบเรียลไทม์และการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับโลกแห่งความเร็วและเทคโนโลยีสำหรับวิดีโอนี้เราจะพาคุณขึ้นสู่ท้องฟ้ากับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Aero แอล สามสิบเก้า Albatros ซึ่งเป็นพัฒนาการของเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาในตำนานที่กองทัพอากาศทั่วโลกเคยใช้งานมายาวนาน รุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมภายนอกเท่านั้น แต่เป็นการยกระดับใหม่ทั้งหมดเพื่อตอบสนองความต้องการของนักบินรุ่นใหม่และผู้ใช้งานเอกชนที่ต้องการความแม่นยำ ความเร็วและความคล่องตัว Aero แอล สามสิบเก้า Albatros ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการปรับปรุงหลายด้านที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะและความน่าสนใจ จุดเด่นที่สังเกตได้ชัดเจนที่สุดคือระบบเครื่องยนต์ใหม่ แทนที่เครื่องยนต์ Iveco เอ ไอ สองห้า ที แอล รุ่นเก่าด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่มีพลังมากขึ้น และมีประสิทธิภาพเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น พร้อมลดภาระในการบำรุงรักษาส่งผลให้สามารถทำความเร็วได้ถึง แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และยังควบคุมได้ดีเยี่ยมทั้งในระดับความสูงต่ำและสูง ด้านอากาศพลศาสตร์โครงสร้างลำตัวถูกปรับแต่งเพื่อลดแรงต้านและเพิ่มการไหลเวียนของอากาศ ส่วนหัวเครื่องบินได้รับการออกแบบให้แหลมคมขึ้น ปีกมีการปรับปลายปีกใหม่ และช่องอากาศได้รับการออกแบบให้รับอากาศได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ช่วยให้ควบคุมง่ายขึ้น เร็วขึ้น และบินได้นานขึ้นเหมาะสำหรับทั้งภารกิจฝึกและภารกิจรบเบา เมื่อเข้าสู่ห้องนักบิน แอล สามสิบเก้า รุ่นใหม่นี้ได้อัปเกรดเป็นระบบอวิโอนิกแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักบินสามารถใช้งานหน้าจอมัลติฟังก์ชันแบบดิจิทัล ระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้าหรือ เอช ยู ดี ระบบนำทาง จี พี เอส และเรดาร์ที่ทันสมัยการควบคุมด้วยระบบ Fly by Wire ทำให้ให้ความรู้สึกและการตอบสนองใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่รุ่นหลักของกองทัพช่วยให้การฝึกสมจริงมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงที่นั่งดีดตัวและระบบควบคุมอุณหภูมิภายในเพื่อความสบายของนักบินในภารกิจระยะยาว แอล สามสิบเก้า ยังสามารถติดอาวุธได้หลากหลายทั้งจรวดนำวิถีอาวุธปล่อยจากอากาศสู่พื้นหรือระบบตรวจจับเป้าหมายแบบแม่นยำ เหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการเครื่องบินรบอเนกประสงค์ในราคาที่ไม่สูงเกินไป และสำหรับผู้ใช้เอกชนหรือบริษัทป้องกันประเทศก็ถือเป็นเครื่องบินที่ทรงคุณค่าทั้งในแง่ของเทคโนโลยีและความเป็นตำนาน ในแง่ของประสบการณ์การบินรุ่นใหม่นี้ให้การควบคุมที่ลื่นไหล ตอบสนองได้รวดเร็ว และมั่นคงแม้ในขณะทำการบินผาดโผน ไม่ว่าจะบินต่ำใกล้พื้นดินหรือแสดงโชว์ทางอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้สามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำและสง่างาม จึงไม่น่าแปลกใจที่นักบินมืออาชีพ และผู้ที่ชื่นชอบการบินต่างให้ความสนใจ ภายนอกของ Aero แอล สามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีการออกแบบให้ดูทันสมัยมากขึ้น ด้วยสีเทาด้านแบบพรางลายดิจิทัลที่ดูคล้ายล่องหน พร้อมระบบไฟเลดล้อระบบใหม่ที่แข็งแรงขึ้นและระบบ modular ที่อัปเกรดได้ง่ายในอนาคต กล่าวโดยสรุป Aero แอล สามสิบเก้า Albatros ปี สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องบินที่แสดงให้เห็นว่าแพลตฟอร์มดั้งเดิมสามารถพัฒนาให้ทันสมัยได้อย่างลงตัว มันผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัว และเทคโนโลยีในแพ็กเกจที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักบินแฟนพันธุ์แท้ หรือผู้ที่หลงใหลในอากาศยานล้ำยุค เครื่องบินลำนี้จะไม่ทำให้ผิดหวัง หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการรับชมเนื้อหาแบบนี้เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตาม WKP Auto เพราะเราจะนำเสนอรีวิวข่าวสารและการวิเคราะห์ในโลกของยานยนต์และการบินอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้า